ปลากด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 ถือปลากดพี่น้อง กดเหลืองกดเหลือง เนี่ย หุ่นปลานิ่นก็เลย ใส่เก้านี่แหละครับด่าง6 เส้น เป็นปลานิ่นครับ ปลานิ่นลายได้เคลื่อนแม่ประจันแต่ว่าบ่ทันได้ไงบ่นี่ เนี่ย ดึบๆอีกอู้พุ่น ว่าได้กินอยู่แล้วครับนี่ มีหอยพร้อมได้ปลากดตัวนึงครับ เนี่ย สวัสดีครับพี่น้องสุภูทุกคนครับผมมื้อนี้พ้อกันอีกหนึ่งคลิปครับ มาบรรยากาศหาปลาครับอยู่เขื่อนแม่ประจัน มาปิกนิกครับผมมื้อนี้ ไม่ได้เอานกเขามาครับ เอาเป็น มาหาปลาครับมากินปลามื้อนี้ พอดีกลางดางไว้เลาะริมๆนี่ครับ มาท่านได้ยามอยู่เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับผมจะมานบ่ปลาก็เลยแต่ว่าเมื่อคืนก็พอได้กินอยู่ครับเมื่อคืนเดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ เนี่ยครับผมเมื่อคืนผลงานเมื่อคืน พอได้กินอยู่ครับเดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวไปยามปลาน้อยครับเป็นใส่ไว้6 เส้นครับ6 เส้นใส่น้ำริมๆน้ำฟังๆครับ เนี่ย ใส่จากนี่ไปนี่ก็แก๊กก็แก๊กน้ำขัง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งครับไปลุ้นกันว่าจะหมานบ่ ได้ครับผมพี่น้อง ลง ใส่บ่ลึกนะครับเพียงหัวเข่านี่แหละ โอ้โห หยัด เนี่ยใส่ไปเมาะๆแม่ๆไปน้ำมันครับ ครับผม6 เส้นตื้นๆครับ ขึ้นพ่อได้กินอยู่เดี๋ยวถือแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ยปลานิ่นครับเป็น ปลานิ่นใส่6 เส้นครับขึ้นก็ได้ซ้ำนี่แหละ มาแล้วมาแล้วครับผม ใส่2-3 นิ้วครับ6 เส้น3 นิ้ว แต้มแรกครับ ก็สิกลางไว้อีกจักหน่อยอยู่กินข้าวแล้วยังสิกู้ครับผม เดี๋ยวสางมันดีๆจักหน่อยบัดเทื่อนี้มาถึกอีก ดึบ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  ข้างหน้าดึบดึบครับผมพี่น้อง ข้างหน้าดึบดึบ โอ้โห นี่ขาวลากพี่น้อง โอ้ปลากดปลากด ปลากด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 ถือปลากดพี่น้อง กดเหลืองกดเหลือง เนี่ย หุ่นปลานิ่นก็เลย ปลานิ่นใส่6 เส้นครับใส่3 นิ้ว โอ้ได้ปลากดปิ้งแล้ววะ เนี่ยกดเหลืองครับ งามอยู่ดิ ถือแดงได้วะ ไทยตื้นๆครับผม ไป ข้าเงียงมันบ่นี่อยู่เลยบางครั้งเลย ข้าเงียงมันดี นั่น ปลานี่เว้าเป็นนี่อกเอกอกเอกอกเอกเนาะ ห้องก็คืออึ่ง ใส่มือท่านล่ะ ใครบ่วะ ตัดเลย เนี่ย โอ้ตักหน่อยๆก็ปวดปลากดก็ได้ ดึงเลยล่ะ เนี่ยปลานิ่นครับผมบัดนี้ จะเป็นปลานิ่นใส่3 นิ้วครับพี่น้อง เนี่ย ทำนี่ใส่แดดเดียวอะ แดดเดียวต้มก็ได้ครับเนี่ย กดง่ายอยู่ปลานิ่น ดันออกไปรด สางไว้จักหน่อย เชื่อกินเขาแล้วมันถืออีก ใส่ไปริมฟังเห็นไหมพี่น้องริมฟัง ใส่ไป เมื่อคืนก็พอได้ต้มนะครับเมื่อคืนแต่เมื่อคืนน่ะ มาอยู่แต่เมื่อคืนครับ ฝุ่นดึบๆเอาแล้ว เนี่ย ใส่เก้านี่แหละครับด่าง6 เส้น เป็นปลานิ่นครับ ปลานิ่นลายได้ขึ้นแม่ประจันแต่ว่าบ่ทันได้ไงบ่นี่ เนี่ย ดึบๆอีกอู้ฝุ่น เห็นตัวแล้วข้างหน้าก็ถือแล้ว ใส่ไปคือเก่า ใช่ละดึบๆทั้งไหนล่ะ อันนี้คือ โอ้พุ่น ปลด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 เลยล่ะพุ่น นั่นพี่น้อง ปลานิ่นหลายไปใส่นี่ อู้ ได้แต้มแล้ววะ5 6ตัวปลากดตัวหนึ่งครับผม6 แต้มแล้ว ก็ได้ต้มอยู่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ดีครับ มาพักผ่อนมานี่ มาได้มาต่อนก โอ้อันนี้ยังวะคือหลุดบ่นี่ไหมอุยะจังสิ เสียดาย เนี่ย หลุดได้นี่เนาะ สั่งเลย ไปรุ่นกันต่อครับผม ใกล้เบิดแล้วล่ะ <laughs> ดังสันหนึ่งใส่ เลาะโคกเลาะฟังนะ คือเงียบเถอะ โอ้ดึบๆข้างหน้าอยู่ครับ ดึบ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  ดึบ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  นั่นดิ ไม่สองเลย มาทำกันบ่นี่ เนี่ย สองเลย เนี่ย ลอยมาน้ำกันนี่นี่ ใครโยนปลดบ่ยาก 72 สองตัวพร้อมกัน มาเป็นคู่ ถ้าเผลอมาเป็นฝูง ใส่กำลังต้มครับ3 นิ้ว แดดเดียวก็แซ่บ พันลำอม เอาอีกแล้วคุณ เดี๋ยวใจเย็น พันนี่ก่อน อู้ โอ้บักหอยพี่น้องครับผม เห็นบ่ โอ้ขาวลาก เนี่ย ปลาถือแต่ปลานิ่นครับผมพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเนาะสร้างไว้น้อยกันครับผม เดี๋ยวยังไปเอานั่นเห็นบ่ขาวลากอีกอยู่นั่น โอ้พันยาวเลยตัวนี้ ไว้ยังน้อยครับผมพี่น้อง เนี่ย ขาวอากลากคือเก่า ค้างไว้อีกครับ โอ้แดดเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงเลยล่ะ เนี่ย เห็นบ่ เช้านี้เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งป่าน้อยอีกทีนึงครับ เอาพี่น้องครับผมตอนนี้เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกผืนหนึ่งครับเป็นผืน ตัวนี้จากเส้นว่า4 เส้นหาครับ4 เส้นหากลางไว้ริมคือเก่าครับผม ริมคือเก่า โอ้มีเรือครับมีเรือ เดี๋ยวได้ลงน้ำลึกอยู่แต่ว่าด่างเขามันตื้นลงน้ำลึกกับบ่ได้ครับด่างเขาเพียง เมตรเดียวนึง ด่างเพียงหัวเข่านึงเล่นน้ำตื้นเนี่ยปลาน้อยนั่นก็ขึ้นมาน้ำตื้นนี่นะครับ ลงลึกกับบ่ค่ายถือดอก เดี๋ยวพาไปเบิ่ง4 เส้นหาครับอันนี้6 เส้นครับ ได้ปลากดมาตัวนึง ใครอยู่ นะ เนี่ยลักด่างครับ ใช่ละ คือต่ำครับ โอ้ โอ้ถืออยู่พี่น้อง โอ้นี่มันใส่6 เส้นเลยด้วยนี่ เนี่ยใส่3 นิ้วอีกแล้ว เขาแต่หูแต่ตา โอ้ ขี้เพียดึงขี้เพีย ดูดเลย อ๋อ ปลานิดหน่อยไหล หุ่นทุกะ ใส่ตั้มๆหนึ่งครับพี่น้อง เชียงหัวเข่านี่ เชียงหัวเข่านี่ ปานมันเด่นขอบ ใช้น้ำเลิกบ่ได้แล้วมันด่างหัวตื้นครับ ปลาบูปลาบู โอ้ถือปลาบู กับหอย เนี่ยปลาบูน้อย หอยก็เอาเพื่อนหอยเอาไว้แต่ก้อยครับ โอ้ถือปลาบู ปลาบูก็มาเหรียญน้ำตื้นเนาะ ถือเขียวเนาะบูนี่ข้าเขียว เนี่ยปลาบูครับผม ตายแล้วล่ะ หอยก็เลยเนาะ เอา ก้อย หอยเชอรี่ ดึงอย่างเดียว <laughs> ใช่ไหม ไปครับผมลุ้นกันต่อ เอ้าดินมังหันหลุดจ่อยเห็นบ่นั่น ข้าจะปลดปลาบู เนี่ยมันเป็นตุ้มๆเนี่ย เมื่อกี้เอง เห็นมันดึบๆๆอยู่ แดดเริ่มออกแล้วไปลุ้นกันต่อครับ อ๋อถือแล้วเว้ย เป็นปลาขาวสอยครับตัวนี้ มันซีเส้นหางถือปลา น้ำ เนี่ย ปลายังวะนี่ปลาขาวๆ ซุปนี่ปิ้งแซ่บครับใส่นี่ ปิ้งกินกับตำบักหุ่ง แซ่บครับใส่นี่ หัวแต่ไปกลางเลิกครับมันมีเรือไม่นั่นหรอกทั้งปลาน้อยมันก็อยู่นี่มันไม่ได้ไปอยู่ น้ำเลิกครับ อยู่น้ำฟังปลาน้อย ข้างใด สางไว้อีกหน่อยเทื่อถึกอีกกินเขาแล้วได้มายามอีกครับ โอ้หลอดช่องนะบัดนี้ ถือเนี่ยครับผม ปลานิลปลานิลปลานิล ปลานิลใส่นี่หลายครับใส่ฝ่ามือหลาย เข่าเต้าหัวอังเทีย งามไหม เนี่ยปลานิลใส่ฝ่ามือหลายครับใส่นี่ ถือหัวหน่อยๆถือตาเดียวเทีย เนี่ยรุดละนะ แกะตาหนึ่งก็รุดได้ละ เนี่ย ไปรุ่นกันต่อโอ้นี่ดิ โอ้ตัวนี้ถือดนหรือเปล่านี่ เนี่ยปกติ4เส้น4เส้นหามันจะได้ใส่นี่ครับ2นิ้วครับ4เส้นหา เนี่ยใส่2นิ้ว แต่เมื่อกี้ก็ถือปลานิ่น เป็นปลานิ่นใส่6เส้นหมดแหละที่จริง อันนี้ปลานิ่นหน่อยซุปนี่เฮ็ดแดดเดียวไปทอดกินกับตำบักหุ่ง เฮ็ดปลาแห้งไม่ปลาแดดเดียว รุ่นกันไปครับ อย่างคือพันลมอมสีเนาะ หอย หอยจูบตัวใหญ่แต่พี่น้องนะ อ้วนบ่พูดนี่ นะครับลุ้นกันต่อ เว้นซองแล้วหิวเขาแล้ว โอ้ครับถืออีกแล้วเอาหอยจูบกัน เนี่ยสองเลย เป็นปลานิ่นอีกครับปลานิ่นไส้นี่ต้องถือ6เส้นครับ แต่ว่ามาถือ4เส้นหาแสดงว่าใส่6เส้นหลายครับปลานิ่น ปักมือมันเบิด แต่มัน แบบยามนึงคือหลุดดีเลย โอ้ผมพี่น้องก็เจ้า มีเรือสั่นมึงเด้อเนาะจักลำเนาะ ไปเฮ้านี่แหละพอได้กิน จะสางด่างไปน้ำครับพี่น้อง ให้มันถืออีกเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ถือแล้วครับผมนี่ งูข้างหน้าก็อีกยุดอีก จึ๊บ เนี่ยยุดนะฮั่นกะละมังครับ ปลากะละมังเขาเอิ้นแถวนี้ก็จะเอิ้นปลากะละมังเนี่ย ใส่3 นิ้วกะละมัง ถือดีใส่น้ำลึกบ่ใครถือพี่น้อง ปลดยากครับ มันใส่เกินตัวมัน ใส่เกินตัว เข่าตั้งหัว ปลดยากครับ ปุด นะ เอาอีกแล้วครับผม นิดหน่อยครับ นิดน้อยร้อยดีละ นี่เป็นปลาแห้งครับใส่ปลาแห้ง ที่เส้นหาเนี่ยใส่ปลาแห้งครับ แพออก กระตากแดด เนี่ย ถือแล้วนิดหน่อย ใส่สี่เส้นหา ใส่6 เส้นหลายๆปลานิ่น พี่น้อง เปิด ไป จับหูดรถ แม่ขอยแห้ง เสียไป ก้อย หอยเชอรี่ ไม่ได้เก็บซ้ำนะเมื่อคืน ยังดึบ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 ดับ โอ้ปลากระสูบครับผม เนี่ยกระสูบหน่อย <laughs> ปิ้งแล้ว กระสูบ ไป ตุนกันต่อห้อง กระสูบน้อยร้อยลีลา ตั้งใดนั่น ใกล้สิเบิดแล้วครับผม โอ้หม้องนี้น้ำเลิกกันบ่ คายถือกอยู่หม้องน้ำเลิกจักหน่อย โอ้ เอาเลยเว้ย สองเลย กระมัง เนี่ย มังใส่ แดดเดียวครับใส่ปลาแห้ง ใส่ปลาแห้งครับนี่ โอเคครับผมพี่น้องก็ พอได้กินอยู่แล้วครับนี่ มีหอยพร้อมได้ปลากดตัวหนึ่งครับ เนี่ย ยามนี้มื้อเช้าครับผมนี่มาปิกนิกอยู่นี่ บรรยากาศครับพี่น้อง อ่ะไว้พ้อกันในคลิปหน้าครับผม